สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ PONYTHSHOPs
ไลฟ์ <laughs> ช่อง Channel ที่จะพาคุณน้องๆไป
รู้จักกับของเล่นให้มากขึ้น
ขยับมาหน่อยอ่ากับพี่ไบร์ทและ
น้องกัน
น้องซันคนเดิมนะครับวันนี้น้องซันมีตัวอะไรจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเอ่ย
Abbey wave หนึ่ง
เอฟ บี แอฟ บี นามสกุลว่า
Abbey นามิเดเบิล
Abominable บอเอาใหม่
บอมมิมิเบิล
Abominable Abominable
บอมมิเดเบิล
อ่าถ้าถ้าแล้วถ้าออกเสียงแบบภาษาอังกฤษอะ Abominable <laughs> ลองลองลองดิลองดิ
บอมนี่เบเบิล
Abominable ลองดิลองดิลองดิ
บอมนี่เบเบิล
เบอ
โบ
เหมือนเหมือนเหมือนหมาแบบบุ๊ อันนี้นะก็จะเป็น Abbey wave หนึ่งนะครับก็คือเป็น
หนึ่ง
signature เป็นรุ่นแรกที่ออกมานั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่เหมือนกับ
ใช่
ใน
เออ
การ์ตูนที่เขาเดินเล่นอยู่ตามปกตินะครับอ่ะลองโชว์เลยนี่ จุดเด่นเลยของรุ่นของตัวนี้คืออะไรเอ่ย ที่น้องซันคิด
เออขนขนตรงนี้
ก็พวกขน fur นะครับจะมีขน fur ตรงหัวตรงไหล่นะครับตรงตรงมือแล้วก็ตรงไหนอีก
ใช่ ใช่แล้วก็ตรงมือแล้วก็ตรงขา
อ่าตรงขาแบบนี้นะครับแล้วรุ่นนี้ใส่รองเท้ามาหรือเปล่าเนี่ย
ไก่เป็นรองเท้าบูทสีขาว
ใส่เป็นสี รองเท้าบูทสีอะไรเอ่ยไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยสิ
ขาว
นี่เป็นรองเท้าบูทสีขาว สวยมากตรงนี้เป็นอะไรรู้ไหมเนี่ยตรงนี้เป็นกระเป๋าไหนโชว์โชว์กระเป๋าแล้วก็จะมีเป็นกุญแจเล็กๆอยู่นะครับ
แล้ว กระเป๋า อันนี้ถอดได้
ใช่แต่ว่าต้องระวังหายนะเพราะว่าหายไปแล้วเนี่ยหาซื้อยากมากเพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็มีต่างหูด้วยต่างหูสองข้างเหมือนกันไหม
ใช่ ไม่เหมือนอันนี้สีฟ้า
แล้วก็อีกข้างหนึ่ง
เป็นสีม่วงนี่
อ๋ออีกข้างหนึ่งเป็นสีม่วงและนอกจากจะมาตุมีตัวมาแล้วเนี่ยยังมีอะไรอีกด้วย
ช้างนี่ช้างแมมมอส
มีช้างเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ พี่ไบร์ทจำไม่ได้แล้วว่าช้างชื่อว่าอะไร
ใช่จำไม่ได้เหมือนกัน
ใครรู้ก็อย่าลืม
เออเม้นมาข้างล่างด้วย
ใช่ นะครับวันนี้น้องซันก็มาซื้อที่ร้านพี่ไบร์ทหนึ่งตัวนะครับที่ไหนเอ่ยร้านนี้อยู่ที่ไหน
ใช่ เออ
<laughs> ชั้นหกพันทิพย์พลาซ่าสาขา
เดี๋ยว สาขาน้ำมูวัน
ถูกต้องนะครับนี่พี่จะบอกว่านอกจากตอนนี้จะมีพวก Monster High ธรรมดาแล้วเนี่ยตอนนี้นะฮะที่ร้านพี่ไบร์ทก็จะมีตัวนี้มาใหม่
ใช่
ตัวนี้เป็นใช่เป็น
เป็นตัวมินิ
Monster High Mini นะครับซึ่งพี่ไบร์ทยังไม่ได้รีวิวที่ไหนเลยเดี๋ยวเอาไว้พี่ไบร์ทมารีวิววันหลังละกันเนาะเพราะฉะนั้นใครที่อยากดูรีวิว
มินิ ใช่
Monster High Mini จะต้องกด
กับกระไคร้
ใช่กดไลค์และกดแชร์คลิปให้พี่ไบร์ทด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้พี่ไบร์ทกับน้องซันคงจะต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบา
ใช่ บ๊ายบาย
ย